เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมเซิร์ฟเกาหลีก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับว่าเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยอัปเดตอะไรกันบ้างใน patch หน้านะครับเราจะได้เตรียมตัวยังไงก็ต้องขออภัยกับเสียง เหี้ยๆของพี่ก่อนเลย <laughs> ผมไม่สบายมาจะเดือนกว่าแล้วครับยังไม่หายเลยครับไม่รู้เป็นไรเนี่ยตั้งแต่กลับมาทำงานโรงพยาบาลจะเป็นอย่างเงี้ย นะมันจะเป็นไข้เป็นอะไรลุมๆตลอดแล้วปวดหัวมากเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่า อัปเดตเกาหลีนะครับ patch หน้าต่อจากน้องลูลิเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับที่แน่ๆเลยบอกเลยว่า กิจ SA กลับมาแล้วนะ Season Achievement แต่ว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็น World Achievement แทนนะครับผมบอกเลยว่านรกแตกแน่ๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกเลยมาดูในส่วนของร้านค้ากันก่อนเลยนะครับร้านค้ามีอะไรมาขายใหม่ๆนะครับ ไม่มีนะครับมีเหมือนเดิมเลยนะครับผมใครอยากมาซื้ออะไรก็มาซื้อนะแต่ผมแนะนำให้เป็นแพ็คกาแฟนะครับผมแพ็คกาแฟจะมีอยู่2แพ็คนะครับผมแพ็คกาแฟจะมีอันนี้144 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟ global เนี่ยหรือว่าเซิร์ฟที่เราเล่นกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่รู้ว่าเท่าไหร่ผมลืม นะครับผมแล้วก็แพ็คกาแฟอุ้ย แพ็คกาแฟแพ็คนี้นะครับผมแพ็คกาแฟรับกาแฟวันละ100นะครับ30 วันซื้อทันทีรับเลย100กาแฟนะครับอันนี้ก็จะ700กว่าบาทแต่ว่าไม่รู้ว่า global จะเท่าไหร่นะครับ สามารถไปซื้อได้ตามร้านที่ท่านไว้วางใจนะครับหรือร้านอาหารช็อปก็ได้นะเพราะว่าไม่ได้สปอนแล้วนะครับแต่ก็ยัง สนับสนุนอยู่นะครับผมก็ยังเชียร์อยู่นะครับว่าร้านอาหารช็อปโอเคนะ อย่างอื่นก็ยังไม่มีอะไรมาใหม่นะครับเพราะว่าไอสิ่งที่มันใหม่ก็คืออยู่ในกิจ World Achievement นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ costume นะครับผมนี่ costume คารัมเชฟนะครับ เชฟคารัม <laughs> ยุนอะไรวะเนี่ย โอเคในส่วนพวกนี้นะครับบอกเลยว่ามันเป็นชุด ไอ้นี่นะครับผมชุด costume collection นะ ก็มาซื้อเก็บไว้นะครับผมจะมีในส่วนของยุนนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้น่าจะมีอยู่แล้วนะวาเลนเซียเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วคารัมไม่มีนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอย่างอื่นก็จะเป็น costume เดิมๆนะครับ costume อาวุธก็มาใหม่แค่2อัน นะครับอะไรในแฮมเบอร์เกอร์เหรอ แฮม <laughs> เฮ้ยเอาแฮมเบอร์เกอร์ดาบสวยเฮ้ยโอเคดาบนี้ผมจัด นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น costume collection ที่ใครๆยังไม่ซื้อนะครับก็มาซื้อเก็บไว้นะ บางอย่างก็จะเป็น buff attack เนี่ยอย่างเงี้ย buff attack ก็ซื้อเก็บไว้ได้นะครับ ยังไงมันก็มา buff ให้เราอะนะมา buff ให้เรา ว้าวดาบใครวะเนี่ย โอเค เอาละ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ จะมีเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับฮีโร่ใจทิศก็ เพิ่มมาใหม่แค่กล่องอันนี้นะครับ เมื่อ patch ที่แล้วนะครับผม อย่างอื่นก็หมดแล้วนะครับสำหรับร้านค้าก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ในส่วนของ summon นะครับผมก็จะมีในส่วนของคารัมนะครับ เข้ามาจิ้งจอกเก้าหางใครไม่มีสามารถมาเปิดได้นะครับ พร้อมกับอาวุธนะครับ ชิ้นที่2ของเขานะ ปกติมันจะต้องมาชิ้นแรกด้วยไม่ใช่เหรอ ชิ้นแรกไม่มีก็คือข้ามกระโดดมาชิ้นที่2เลยนะครับผม Ocean Grey นะครับผมเป็นพัดนะ แต่ว่าอาวุธเขาก็เป็นตะกร้าแล้วนะ การโจมตีก็ผมเคยลงคลิปไว้แล้วนะครับ ไปดูได้นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วที่สำคัญตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่โอเคนะ จากสายโจมตีเนี่ยกลายเป็นสาย sup อย่างแคทูแต่ว่ามันไม่ sup อย่างเดียวนะครับผมมันเป็นสายกายภาพด้วยนะครับ ความแรงถือว่าแรงนะครับผมแรงใช้ได้เลยนะครับ จากที่ test มาบอกเฮ้ย มันตอดเลือด ป้าเลยนะแบบเฮ้ยเยอะนะ และที่สำคัญเวลาโจมตีเนี่ย การฮิวเลือดเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าโจมตี 10,000มันฮิวเลือด 5,000 โจมตี 12,000มันฮิวเลือด 7,000 มันเหมือนกับ ครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีอะแต่ว่าเราใส่โจมตีล้วนมันไม่ขึ้นเว้ยมันจะขึ้นเท่าเดิม แต่เราต้องใส่ พวก การ์ดฮิวอะครับผมมันถึงจะเพิ่มขึ้นนะ ไม่ใส่อะไรเลยเป็นโจมตีล้วนก็คือจะ ฮิวเลือดประมาณ 5,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดใส่เป็น full แบบ full heal เงี้ยทั้งหลิกทั้งอะไรเงี้ยมันจะ เพิ่มขึ้นเยอะอ่ะเอาไงเดี๋ยวมี test ให้ดูตอนจบแน่ไม่ต้องกลัวนะครับ มีคนถามมาอยู่นะ ผมมองว่าคารัมเนี่ยน่าจะดีกว่าเชียร์นะ มีคนถามว่าเชียร์กับคารัมอันไหนดีกว่า เอาชิ้นที่2ผมเชียร์คารัมครับ เพราะว่า คารัมมันช่วยเราติดสถานะได้ไวยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าน้องปล่อย skill เองนะ น้องไม่ได้มันต้องเรียกนาย เรียกนายดีวะ <laughs> อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดแล้วเนี่ยตายละ มันปล่อย skill เองนะครับผมสำหรับ คารัมเนี่ย นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับที่มันมานะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลย นะครับ ตู้บิงโกนะครับผมของรางวัลก็เยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ โลที่1ก็จะ มีประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะ โลที่2ก็จะมีประมาณนี้นะครับโลที่3นะครับประมาณนี้ โลที่4โลที่5ส่วนใหญ่ก็เป็นประดับทับน้ำกับประดับไอ้นี่นะครับ แหวนฮิวนะครับตำหูฮิวนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ ตู้กาชายักษ์นะครับ แล้วก็ raid boss นะครับ รอบหน้า นะครับผมประมาณนี้เลยนะ จะมีในส่วนของ ธาตุมืดนะครับ ใช้ธาตุแสงตี นะครับธาตุไฟนะครับผมใช้ธาตุน้ำตีมารีน่านี่น่าจะธาตุน้ำนะครับ ใช้ธาตุดินตี นะครับ อันนี้ไร้ธาตุนะครับ ใช้ธาตุมืดตีประมาณนี้นะครับสำหรับ raid boss ก็จัดทีมรอไว้ได้เลยนะ สำหรับ raid boss นะครับ ต่อไป อย่าเพิ่ง World Achievement เลย เดี๋ยวไปอย่างอื่นก่อน <laughs> อย่างอื่นเนาะมันมีอะไรอีกวะ เดี๋ยวนะ ผมขอคิดก่อนนะครับ ในส่วนของ boss rush นะครับผม boss rush ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมตัวละครที่มันมาตัวศัตรูที่มันมานะครับ ก็จะมีนี่เลยนะครับผม3ตัวเนี้ย3ตัวเนี้ยธาตุก็ตามนั้นเลยนะ ตีกันได้แล้วก็อัปเดตใหม่นะครับ Co-op เทพนะครับผมโหมดแชมเปี้ยนนะครับมาแล้วแต่ว่าประเด็นก็คือเราต้องเคลียร์ให้หมดก่อนนะครับต้องเคลียร์ให้หมดก่อนนะซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่จบนะครับผมยังไม่ผ่านนะครับต้องผ่านก่อนนะครับ ผ่านระดับท้าทายเนี่ยทั้ง4ด่านนะแชมเปี้ยนถึงจะเปิดนะที่ผมลองเล่นไปอันนึงนะครับ อันนึงไม่ขึ้นแฮะแสดงว่าต้องเล่นให้หมดนะครับแต่ว่าเนี่ยผมยังไม่ผ่านด่าน4เลยมันหาห้องยากครับสำหรับเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย โอเคก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วก็อัปเดตเททิโร่นะครับผม เททิโร่อัปเดตใหม่นะครับคือชั้นพันกว่านะผมเป็นชั้น 1,500 นะสุดที่ชั้น 1,500 ตอนนี้ ในเซิร์ฟ global เราน่าจะเป็นชั้น 799 นะครับแต่ตอนนี้เกาหลีเขาไป 1,500 แล้วนะแล้วก็ spoil ทีมนะครับ จะเป็นทีมนี้นะครับผมส่วนการ์ดเกิร์ดที่ใส่เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปแกะอีกทีนึงนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวก top เซิร์ฟเกาหลีเขาจะใส่เป็นลด cooldown สำหรับตัว damage นะครับลด cooldown นะสำหรับตัวที่เอาไปยืนเนี่ยก็ใส่เป็นป้องกัน2ใบ อะไรอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย top เนี่ยเขาจะจัดทีมประมาณนี้หมดเลยนะ ประมาณนี้หมดเลยนะครับส่วนใครที่ไม่มีทีมก็ระดับล่างๆก็จะเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ เนี่ยแต่ส่วนใหญ่หลักๆเลยก็จะจัดเป็นในทิศทางเดียวกันนะ ประมาณนี้นะครับ เททิโร่ นะครับใครที่อยากจะจัดตามก็ลองจัดแล้วลองเล่นในส่วนของอัปเดตของ global เราก็ได้นะ ว่ามันไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัปเดตนี้ ต่อไปอัปเดตสุดท้ายนะครับที่เราคาดหวังนะครับก็คือในส่วนของ World Achievement นะครับ World Achievement นะครับเป็นแบบนี้นะหน้าตานะครับมีระยะเวลาทั้งหมดนะครับประมาณ41วันนะเพราะว่าผมทำคลิปช้าไปวัน2วันนะครับหลังจากที่มันอัปเดตมานะครับ จะมีอยู่2หัวข้อหลักๆเลยก็คือเป็นในส่วนของ mission นะครับ mission ก็จะมีประมาณนี้นะครับมันจะมีประมาณ4ตอนด้วยกันนะครับผมประมาณนี้ซึ่ง ตอนที่2 mission รถ2นี่ยังไม่เปิดนะครับผม mission แรกนะครับผมก็จะมีในส่วนของ use stamina นะครับก็คือใช้ stamina นะครับจาก จาก100คะแนนนะครับก็คือ4,000 stamina ครับก็จะได้ในส่วนของดาวเนี่ย100แต้มนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือ 4,000 8,000 12,000 นะครับสำหรับ stamina นะใครที่จะเล่นกิจกรรมนี้ก็เติม stamina ไว้นะครับผมถ้าเกิดใครอยากได้พวก costume สวยๆนะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการเคลียร์ challenge นะครับผมก็คือ เคลียร์ในส่วนของการท้าทายนะครับใน co-op เทพนะครับก็จะมีท้าทาย1นะครับท้าทาย2ท้าทาย3ท้าทาย4นะครับถ้าผ่านก็จะได้ในส่วนของอันนี้นะครับอย่างละ100แต้มนะ4ด่านก็400นะครับ แล้วก็ โคลอเซียมนะครับผมชนะ10รอบ20รอบ30รอบ40รอบนะครับสำหรับโคลอเซียมนะแล้วก็เช็คชื่อกิล เช็คชื่อกิล10 15 20รอบนะครับสำหรับเช็คชื่อกิลนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของท้าทายเนาะโคเทพ นะครับแล้วก็แชมเปี้ยนนะครับ1 2 3 4นะครับ สำหรับรอบแรกนะ1 2 3 4แล้วก็ อะไรวะเนี่ย ไปถึงระดับ master นะครับในโหมด arena นะครับผม แล้วก็ไปถึงระดับ master ในโหมดโคลอเซียมนะครับผมแล้วก็ไปถึงระดับ master ในโหมด team deathmatch บอกเลยว่าไอ arena ผมอ่ะไม่คาดหวังเลยเพราะว่าไม่มีเวลาเล่นนะครับส่วน team deathmatch ก็ไม่คาดหวังเหมือนกัน <laughs> เพราะว่ามันเปิด5 ทุ่มอ่ะผมมีเวลาเล่นอยู่แต่ว่าเวลาเล่นไม่เยอะหรอกนะเราก็ต้องทำงานแต่โคลอเซียมเนี่ยคือเราไป top 50 top 10อยู่แล้วนะอันนี้สบายแต่ arena กับ deathmatch เนี่ยไม่หวังเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ รอบที่1นะครับเดี๋ยวรอบที่2อัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมา spoil ให้ดูน่าจะเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะเพราะว่าระยะเวลามัน40กว่าวันนะ แล้ว step ที่2นะครับไม่ใช่ step ที่2ก็คืออันแรกจะเป็น mission นะ2หัวข้อหัวข้อที่2ก็จะเป็น reward นะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของ ของรางวัลนะครับเมื่อเรารับ point ถึงที่มันแลกได้นะครับก็คือ500 point ก็จะเป็นในส่วนของการ์ด อันนี้ไปดูมาแล้วนะไม่รู้ว่าเป็นการ์ดอะไรนะเพราะว่ามันไม่มีบอก ในส่วนของ collection นะครับไม่มีบอกนะครับแต่ว่าบอกเลยว่า กรอบสวย นะครับนี่แล้วก็มีกล่องอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้เป็น sticker pack นะครับโอเคเป็นสติกเกอร์นะน่าจะสวยอยู่นะครับแล้วก็กาทาพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น limited หรือเปล่านะมันจะเหมือนพวกชุดเจ้าหญิงอะไรเงี้ยที่มันเป็นกิจ season achievement อันเก่าๆอันนั้นเป็น limited เลยนะเพราะถ้าใครไม่มีก็คือหาไม่ได้แล้วนะมันไม่กลับมานั่นเองนะครับ เนี่ยแต่กรอบสวยนะกรอบสวยอยู่ นะครับผม เนี่ยชุดนะครับก็จะเป็นชุดของน้องลูลินะครับผม ประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนของอะไรเนี่ย Forest Princess น่าจะเป็นของสวมใส่ของเจ้าหญิงนะครับ Flower Princess โอเค น่าจะเป็นชุดทันตะวันป่ะ ชุดทันตะวันแล้วก็กรอบ นี่ไงเนี่ย โอเค อันนี้จะเป็น costume ของเจ้าหญิงเนาะ เป็น item อันนี้คืออะไรวะ ค่อยว่ากันแล้วกัน <laughs> อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับผม อันนี้จะเป็นแบบ deluxe เนาะ และอันบนนี่คืออะไร อ๋อ normal นะครับ อันนี้คือเป็นแบบสติกเกอร์พิเศษ สุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของ blueprint นะครับ World Achievement S1 Pixie Forest นะครับ เป็น blueprint นะ อันนี้ blueprint น่าจะเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะครับผม เป็น blueprint เหมือนหุ่นยนต์นะที่เราสามารถเอามาอยู่ในปราสาทลอยฟ้าของเราได้นะ น่าจะเป็นอันนี้ นะครับมากกว่านะ อีกอันนึงนะครับจะเป็น guild point นะครับ Reverse อันนี้นะครับคือทั้งกิลถ้าใครทำได้แต้มถึงก็จะได้เพชรไปนะครับผมก็มี 5,000 10,000 15,000 จนไปถึง 50,000 นะครับประมาณนี้ นะครับผม กิลไหนมีเยอะๆและทำได้เยอะๆเนี่ยก็จะได้ไปเลยนะครับผมสำหรับ กิจนี้นะ World Achievement บอกเลยว่าเฮ้ย อย่างตึง <laughs> กิลใหญ่ๆที่เขาฟูๆกันหมดแล้วเนี่ยน่า จะสบายนะครับ แต่กิลผม <laughs> ยังรับคนอยู่นะครับสำหรับกิล Scarlet TH นะครับเพราะตอนนี้มันยังขาด หลายคนเลยนะเพราะว่า คนไม่ on 3 วันคนไม่ on 10 วันอะไรเงี้ยผมเตะออกหมดนะครับแล้วก็มี ลองกิลของผมนะก็ขอออกไปช่วยกิลอื่นสักเดือนหนึ่งเดือน2เดือนนะครับเดี๋ยวกลับมาก็ต้องเว้นที่ว่างไว้ที่หนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดไม่กลับมาก็แจ้งในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะได้รับคนอื่นเข้าตอนนี้กิลผมว่างอยู่ประมาณ5ที่นะครับ ใครอยากจะเข้าก็ เชิญเข้ามาได้เลยนะครับ Scarlet TH ชื่อ ตามเซิร์ฟเกาหลีเลยนะครับแต่ว่าเป็นชื่อกิลในเซิร์ฟ global นะครับผม ก็ตามนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับก่อนจากลานะครับเดี๋ยวจะเรามา test คารัมดูนะครับให้คุณผู้ชมดูว่าเอ้ย คารัมเนี่ยมันดีกว่าเชียร์ยังไงนะครับบอกเลยว่าดีกว่าแน่นอนนะครับหนึ่งเลยเชียร์มันยิง ศัตรูและเพิ่มเลือดให้กับ ปาร์ตี้ที่มีเลือดน้อยกว่า 75% นะครับผม ประมาณนี้ส่วนคารัมเนี่ยมันเพิ่มทั้งทีมนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไป test คารัมกันก่อนที่จะจากลานะครับเดี๋ยวผมจะ test ในกิลแล้วกันเนาะ จะได้แบบเห็นภาพนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้ากิลตรงนี้ผมไม่ตัดแล้วกันนะผมแบบเอาแบบ real ๆไปเลยแล้วกันนะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการ test นะ เดี๋ยวนะผมขอใส่ก่อน ผมเอาตัวอะไรก็ได้ใส่ไปนะครับแล้วก็ถอดอาวุธ ให้หมด นะครับ ประมาณนี้ คารัม ผมจะใส่ damage ไปนะครับผม
I shall use this tactfully along with my power.
ไม่มีนี่ดีกว่า โอเคไม่เป็นไร
I shall use this tactfully along with my power.
เนี่ยเกาหลีผมไม่ค่อยเก็บของนะครับก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
I shall use this tactfully along.
อ่ะ โอเคประมาณนี้
I shall use this tactfully.
เดี๋ยวเรามาลองตี
I shall use this tactfully along with my power.
กันนะผมจะ ให้คารัมมันเป็น ตัวที่2ในทีมนะครับผม ตัวที่2ในทีมแล้วก็ ตัวอื่นจะยืนนิ่งนะครับให้คารัมมันตีคนเดียวแล้วมาดูว่ามันฮิวยังไงนะ 5,800 นะครับอันนี้คือใส่ Attack อย่างเดียวนะ ที่สำคัญคือมันปล่อย skill เองอ่ะ มันช่วยเรา chain skill ได้นะครับ ประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะครับสำหรับคารัม แล้วเรามาลองดูว่าถ้าเกิดเราจะใส่แบบ ฮิวแบบเต็มที่เลยนะเมื่อกี้ 5,800 นะครับ 5,800 นะ อันนี้คือ full เลย
I shall use this tactfully along with my
นะ ใส่นี่ไปด้วยนะครับ แล้วก็
I shall use this tactfully along with my power.
หาที่มีค่าฟื้นฟูเยอะๆนะครับ ประมาณนี้อ่ะลองดูนะครับอ่ะมาลอง
I shall use this tactfully along with my power.
ดู เมื่อกี้ 5,800 นะ เท่าไหร่วะ 5,800 เป็น 9,600 นะครับแล้วก็ทุกตัวได้หมดนะครับ แล้วก็มามองดูว่าเอ้ย ตัวไหนมันฮิวดีกว่าผมมองว่าคารัมฮิวดีกว่า และที่สำคัญมันไม่มีวันหมดด้วยมันฮิวตลอดเวลาแล้วก็ chain skill ให้เราด้วยนะครับ แล้วข้อดีก็คือ ถ้าเกิดเราเล่นเป็นคารัมเนี่ย คุณดูนะ skill ชิ่งนะครับโดนหมดนะถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มอ่ะถ้าเกิดมอนเป็นกลุ่มอ่ะเนี่ย
Your wicked lies are
มันเด้งนะครับมันชิ่งนะ แต่ว่าจะชิ่งแค่โดนศัตรูตัวหนึ่งแล้วไปตัว2นะครับจะไม่มีไปตัว3ตัว4แต่ถ้าเกิดมอนอยู่ติดกันเนี่ยมันจะเด้งเป็นแบบ2ชิ่งประมาณ
Your wicked lies are over.
ยังไงวะ มันไม่มีตัวมันไม่ติดกันน่ะเพื่อน เดี๋ยวให้มันติดกันก่อนปึ๊บปึ๊บมันจะเด้งอย่างเงี้ย ต้องให้มันเดินมาหากันก่อนแป๊บนึงนะครับ มันจะเด้งเป็น3ชิ่งอ่ะ ตรงนี้น่าจะได้นะ แหม <laughs> มันอยู่ไม่ใกล้กันว่ะโอเคเดี๋ยวผมไปลอง test ในด่านดีกว่านะครับ มาดูมันชิ่งนะครับทุกคนนะ มันชิ่ง
Your wicked lies.
โอเคมาดูมันชิ่งใหม่นะครับ
Your wicked lies.
ชิ่งโดนเกือบทุกตัวถ้าเกิดอยู่เป็นกลุ่มนะ เนี่ยมันชิ่งโดนหมดนะ มันจะชิ่งแบบว่าถ้าเกิด มีมอนอยู่3ตัวมันจะชิ่งตัวหนึ่งแล้วก็ไปโดนอีก2ตัวที่เหลือ
Wicked lies. Your wicked lies.
ประมาณนี้ครับ แล้วก็การฮิว 9,000 กว่านะถ้าเกิดใส่แบบ ว่าฟูนะฟูแบบฟูฟื้นฟูเลือดนะครับผม ถ้าเกิดใส่เป็น Attack หรือว่าไม่ใส่เลยมันจะคงที่ 5,800 นะครับประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้หน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงนี้ งานก็เยอะนะครับบวกกับไม่สบายอีกไปกันใหญ่เลยนะ ของลูกค้านี่แทบทำไม่ได้เลย อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ